อ้าวไอ้จอร์จลูกสำรวย อ้าวว่าไงไอ้เบนซ์ลูกสมหมาย พ่อมึงชื่อสำรวยใช่ไหมอืมใช่แล้วพ่อมึงชื่อสมหมายใช่ไหม เฮ้ยรู้ได้ไงวะ อ้าวไอ้แสงลูกสมศักดิ์มึงพูดชื่อพ่อทำไมที่รัก รอฉันอยู่บนสวรรค์นะ เดี๋ยวฉันจะตามไป นายอำนวยใช่ไหมเฮ้ย ครับ ตอนเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้านอกใจเมียเจ้าสามครั้ง รู้ได้ไงวะ ถือว่าเป็นการนอกใจไม่เกินสิบ ได้ปีนต้นงิ้วเล็ก แต่ถ้าเกินสิบนะ ถูกส่งไปสาขาใหญ่ ได้ปีนต้นงิ้วต้นเบลเลอร์ อ่าเดี๋ยวก่อนท่าน เอาต้นงิ้วมาให้ผมปีนอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับท่าน ถ้าผมลงไปปีนอยู่ตรงนั้น กลัวเมียผมอยู่บนสวรรค์จะมองเห็น กลัวผมจะทำให้เมียผมเสียใจครับท่าน โอ้ย เมียเจ้าไม่เห็นหรอก เมียเจ้ามัวปีนต้นงิ้วใหญ่อยู่ตรงโน้น เออเออ ลำบากเออ เอ้าอีจวน ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหม เอ้าอีปีดหน้ามึงเปลี่ยนไปนะจำแทบไม่ได้ไปรอแม่อยู่ที่รถนะแม่ขอคุยกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวแม่ตามไป ฮะ แหมอีปีดตอนนี้มึงกับผัวทำมาหากินอะไรอยู่ล่ะ ฉันกับผัวก็พากันขายของที่ตลาดนี่แหละ ทีนี้แม่มาแล้วกลับกันเถอะ
เย้ได้กลับแล้ว
เอ้า ตั๊กแตน ทำลายผลผลิตทางการเกษตรของเรา พ่อกินอะไรอยู่ครับ ตั๊กแตนทอดนะลูกเหรอครับ มีฝรั่งมาหาพ่อเขาว่าจะมาถามวิธีกำจัดศัตรูพืชจากเราอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คืออย่างนี้นะครับสำหรับวิธีกำจัดตั๊กแตนกาลียูไน ไปเธอ เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะ ออกไปข้างนอกกัน อืมแป๊บนึงเธอรอเขาแต่งหน้าก่อน อ๋อโอเคจ้ะจ้ะ ไปเธอเสร็จแล้ว จ้าจ้า ไปกันเลย มึงเป็นใคร เอ่อ ขนของย้ายบ้านคิดราคายังไงครับ อ๋อ ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่ามีขนเยอะไหม เยอะอยู่ครับเชี่ยอะไรวะเนี่ย อย่าออกมานะ เสียงอะไรวะ อุมะมาอะอุ ออกมาซะเจ้ากุมาร อุ้ย มันสู้ มันสู้ สู้เหรอ สู้เหรอ แน่จริงก็ออกมาสิไอสัตว์ อุ้ย น้อย กูเจอตัวมึงแล้ว จริงไหมคุณ ถ้าคนเรายิ่งแก่ นิสัยจะยิ่งเหมือนเด็ก ไม่จริงมั้ง เลอะเทอะแล้วอีนวล คนแก่ก็คือคนแก่ เด็กก็คือเด็ก พ่อ ถ้าแม่ทิ้งพ่อไปพ่อจะเสียใจไหมอ่ะ แม่มึง ไม่ใช่แม่พ่อสักหน่อย พ่อจะไปเสียใจทำไมล่ะ จะมาร้องไห้ฟูมฟาย เสียชาติเกิดลูกผู้ชาย ไปดีกว่า อย่าทิ้งผมกับลูกไปเลยนะลำดวน ลำดวนเข้ามาหาผมเลยนะลำดวน ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เจ้า ไปนรก ฮะ ให้ท่านพิจารณาอีกทีนึง ดีๆท่าน กูบอกว่าให้ไปนรก อู้ เป็นปึกซะด้วย ไปสวรรค์ได้ yes เฮ้ย ยมทูตรับสวย อ้าวอ้าว ใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ นรกขุมที่แปดไป เอ้า เธอว่าหน้าผานี่สวยไหม วิวสวยมากเลยค่ะคุณ ว่าไงเพื่อน นายอยากได้เมียใหม่ไม่ใช่เหรอ จัดการเธอซะ ไม่ได้ นายจะทำสิ่งที่โหดร้ายแบบนั้นไม่ได้ คิดสิ คิดถึงตอนที่เธอใช้นายทำงานบ้านสิ ส่วนตัวมันนั่งเอฟของสบายใจเฉิบ ไม่ได้ อย่างน้อยเธอก็เคย เคยอะไรล่ะ พูดมาสิ คิดไม่ออกใช่ไหม เออ ตอนแรกไง อย่างน้อยเธอก็เคยป้อนอาหารเรา มันก็แค่ตอนแรก อย่าไปฟังมัน มันก็แค่กลลวง กูไม่ฟังใครทั้งนั้นนี่เนี่ย อุ๊ย ลมแรงจังเลยเนาะ โอ้ ทีนี้เนาะ ลมมันแรงเนาะ อุบัติเหตุละเนาะ อุบัติเหตุพ่อมึงสิ ทีนี่ดูนี่ให้แม่หน่อยสิ นี่มันยาอะไรสั่งยังไงเนี่ย อีกแล้วแม่ แม่สั่งมาเป็นร้อยรอบแล้วนะแม่ แม่ก็รู้ว่ามันยาปลอม ไม่เขามีรีแพร์อยู่เนี่ย รีวิวแม่ เออเออนั่นแหละ ดูให้แม่หน่อยสิเนี่ย เนี่ย
ยากระสายเส้นตราลิงศัลยกรรม รักษาได้ทุกโรคไม่ว่าจะเป็นโรคผิวหนังพังผืดยืนไม่ได้ปวดข้อแขนคอเข่าผัวเมาเหล้าว่องไม่กระหูเมียมีชู้หมู่ติดเหล้ายาดีครอบจักรวาลวานวานวาน
ผมเมื่อก่อนลิ้นไม่รับรสครับ หลังจากได้มาลองยากระใสเส้นตาลิงศัลยกรรมนี่แหละครับ หายเลยล่ะครับ
หมายความว่าโรคหาย
ลิ้นหายครับ ดิฉันเมื่อก่อนเดินไม่ได้ครับพอได้ลองยากระใสเส้นตาลิงศัลยกรรมเท่านั้นแหละครับดิฉันลองเอามาหยอดใส่ขาที่มันลุกบ่ได้นี่แหละค่ะ
บ่น่าเชื่อค่ะดิฉันลุกวิ่งเลยล่ะค่ะ โอ้ มันดีเลยบอก มันลวกขาค่ะ เห็นไหม ชัดเลย ชัดเลยแม่ ยาปลอมแม่ กล่องหนึ่งนะคะ อ้าว จินนี่จะไปไหนลูก คุณ ลูกเอารถออกไปเล่นแล้วนะเออ มันนอนละเมอ เดี๋ยวมันก็กลับมา ได้ไปเล่นกับเพื่อนแล้ว เสร็จกู
แม่ฮะ นี่แฟนผมครับ โห น่ารักนะเนี่ย หนู หนูบอกแม่หนูหรือยังเรื่องนี้ บอกแล้วค่ะ คบได้นะ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ แม่ฮะ นี่แฟนผมครับ
ไอ้ลูกเวรมึงไปขโมยลูกใครมาเนี่ย หนูหนูกลับบ้านไปลูก ไอ้เด็กผีมึงมานี่เลย
อะไรครับแม่
ไม้กวาดไง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณคือคุณนายดองถอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีมีพัสดุส่งหาคุณ ข้างในมีเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะต้องการรับพัสดุเลยไหม
เฮ้อเออ เออเออ รับค่ะ
คุณต้องเสียค่ารับพัสดุก่อนนะคะสองร้อยบาทค่ะ
โอเคค่ะฉันโอนไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ
ไปไหนคะ
ปิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นายจินนี่ใช่ไหมคะ
ครับ
มีพัสดุส่งถึงนายจินนี่ ข้างในมีเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ ต้องการรับพัสดุเลยไหม
รับครับ
ต้องเสียค่าพัสดุก่อนนะคะสองร้อยบาท
คุณหักเอาจากหนึ่งล้านบาทเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร
ไม่ได้ค่ะ ทางเราไม่สามารถเปิดกล่องพัสดุได้
เอาไม่เปิดแล้วรู้ได้ไงว่ามีเงินหนึ่งล้านบาท
เออ เออ เออ
คุย
โอ้ย
<laughs> กูด่าก่อนกูชนะแว่
ไอ้จอร์ดกลับกันเถอะ เฮ้ย ไอ้จินนี่ มางานศพเขาไม่ชวนกันกลับนะเว้ย ทำไมวะ เดี๋ยววิญญาณคนตายเขาจะกลับบ้านไปด้วย เออ เออเจอ บ้านก็ไม่ใช่บ้านกู กูจะกลับไปทำแปะอะไร ไอ้จินนี่มึงมาตบหัวกูทำไมวะ กูไม่ได้ตบนะเว้ย
ไอ้แสง มึงจะไปไหนอะ
ไปเที่ยว วันๆเอาแต่เที่ยว แม่ด่ากี่ทีกี่ทีมึงก็ไม่ฟังเลยหรือไง
ไม่อะกูจะไป เอ๊ะ เอ๊ะซื้อหมวกใหม่อะ
เออ ทำไมอะ
เอามาให้พี่ยืมหน่อยดิ
ฝันไปเถอะ
เอ๊ะ ซื้อเสื้อใหม่เหรอ
เออ
ให้พี่ยืมใส่หน่อยนะ
ไม่มีทาง
ดู เอาไอ้แสง แหม วันนี้หล่อเลยนะ ธรรมดา ซื้อเสื้อใหม่เหรอ เออ
ไอ้แสง เสื้อกูอยู่ไหน